ตอนที่ 120 ชื่อตอนว่าค่ำคืนที่หลับไม่ลง part 1พอวานออกจากห้องของนาซาเขาก็เดินไปทางบริเวณต้อนรับที่ซึ่งซึบากิกำลังฝนอาวุธคล้ายดาบสองมืออยู่ เธอมองมาทางเขาและยิ้มให้เล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้น ครั้งหน้าถ้าฉันเห็นนายเป็นแบบนั้นอีก ก็อย่าคิดนะว่าจะรอด แล้วถ้ายังเล่นอะไรแผลงๆอีก ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เดินออกจากที่นี่ในวันเดียวกัน วานพยักหน้าขณะเดินไปทางออกแต่ก็หยุดลงก่อนที่จะข้ามประตูออกไป เขาหันหลังกลับมาและยิ้มให้ก่อนที่จะพูดอย่างเจ้าเล่ห์กับซึบากิที่กำลังมองตามหลังเขามา ฉันก็แค่ต้องการแข็งแกร่งพอจนเธอตามมาเอาคืนไม่ได้ก็เท่านั้นเอง พอพูดเสร็จวานก็รีบพุ่งไปด้านหน้าและกลิ้งไปตามพื้น ขณะที่มีดาบสองมือจากที่ไหนก็ไม่รู้ มาปักตรงตำแหน่งที่เขาเคยยืนอยู่ก่อนหน้านี้ วานเร่งความเร็วและวิ่งออกไปจากลานกว้าง ขณะหัวเราะไปทางไซคลอปที่กำลังโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงอยู่ด้านหลัง ซึบากิเดินออกมาจากห้องทำงานและหยิบดาบสองมือที่ปักอยู่บนพื้นขึ้นมา เธอรู้อยู่แล้วว่าวานเตรียมตัวหลบไว้อย่างดี แต่เธอก็เลือกที่จะเล่นตามน้ำไปกับเขาด้วย เมื่อมองไปยังทิศทางที่เขาหนีออกไปซึบากิก็ยิ้มก่อนจะพูดลอยๆ เด็กๆนี่นับวันยิ่งโตไวขึ้นนะ หวังว่าเขาจะไม่ต้องเจ็บตัวบ่อยนักล่ะ เธอพาดดาบสองมือไว้บนไหล่และกลับเข้าไปห้องทำงานต่อ วานสังเกตเห็นว่าซึบากิไม่ได้ไล่ตามมา ดังนั้นเขาจึงค่อยๆลดความเร็วลงจนกระทั่งหยุดอยู่กับที่ การได้แกล้งซึบากิที่เคยทรมานเขาอย่างหนักนั้นเป็นอะไรที่รู้สึกสะใจมากสำหรับวาน และเขาหมายมั่นว่าจะหาโอกาสทำแบบนั้นต่อไปอีกเรื่อยๆ แม้ซึบากิจะโกรธมาก แต่วานก็รู้ว่าเธอคงจะไม่ทำอะไรจริงจัง แค่เพราะเขาไปหยอกเธอเล่นหรอก ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายสามแล้ว และวานที่ไม่ได้วางแผนอะไรไว้ จึงตัดสินใจเดินเล่นรอบเมือง วานเดินแบบสบายๆ ไม่เร่งรีบภายในตัวเมือง และทำความคุ้นเคยไปกับแสงและเสียงของผู้คน แม้ว่าทุกคนจะเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขา แต่วานก็สังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่ดูเป็นกลางหรือไม่ก็มีความประทับใจที่ดีต่อเขา ผู้คนมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มแทนสีหน้าสงสัยหรือสีหน้ารังเกียจแบบตอนที่เขาเข้าเมืองครั้งแรก มีเหล่าสตรีมากมายที่อายุยังน้อยจวบจนถึงอายุมากหน่อย ที่พยายามเรียกหรือชวนเขาคุยเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเด็กหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ วานพบว่าหลายคนมีหน้าตาน่ารักมาก อีกทั้งหญิงสาวบางคนก็เต็มไปด้วยความเย้ายวนน่าหลงใหล ทว่าวานก็เพียงแค่ทักทายกลับและพยักหน้าให้กับพวกเธอแบบสั้นๆก่อนจะเดินต่อไป เมื่อพิจารณาถึงทุกเรื่องที่เขาพบเจอในช่วงนี้ วานไม่อาจแบ่งความสนใจให้กับผู้คนที่ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาได้อีกแม้แต่คนเดียว วานใช้โอกาสนี้ทำแผนที่ของเมืองส่วนที่เขาไม่เคยไปมาก่อน และเริ่มคิดถึงสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเดทกับเอน่าด้วย ตั้งแต่ที่วานตัดสินใจที่จะไปเดทกับเธอ เขาก็รู้สึกเหมือนเป็นหนี้ต่อเอน่าและอยากทำให้มันเป็นเดทที่สนุกที่สุด แม้ว่าจะยังไม่รู้จักเธอดีนัก แต่เขาก็เดาว่า เธอคงจะชอบการเดินไปรอบๆและช้อปปิ้งเหมือนกับเด็กหญิงคนอื่นๆที่เขาเคยเห็น วานไปเดินดูสถานที่ที่สวยงามหลายแห่งและพิกัดพวกมันลงบนแผนที่ ขณะที่ลองชิมอาหารมากมายตามแผงลอยข้างทาง วานเพลิดเพลินไปกับอาหารภายในเมืองนี้มากและไม่ว่าเขาจะลองไปกี่อย่าง ก็จะมีของใหม่ๆมาให้ลองอีกไม่รู้จักจบสิ้น แม้เขาจะติดใจอาหารจากเจ้าของร้านผู้เพียบพร้อมมากที่สุดเหมือนเดิม แต่วานก็ยังไม่เคยเจออาหารที่มีรสชาติแย่ๆเลยแม้แต่ร้านเดียว เขาชอบอาหารทะเลมากเป็นพิเศษและเครปที่เขามักจะกินบ่อยๆ ก็กลายเป็นหนึ่งในอาหารที่เขาโปรดปรานที่สุด วานใช้เงินมากมายที่เพิ่งได้รับมาไปกับการลิ้มลองอาหารตามทางเรื่อยๆ ก่อนจะเดินไปจนสุดทาง เขาจะซื้อทุกอย่างที่ตัวเองชอบในปริมาณมาก และนำมาเก็บไว้ภายในช่องเก็บของแบบลับๆ เขาจะนำมันออกมาทานในภายหลังหรือไม่ก็แบ่งให้เด็กๆ เมื่อเขากลับมาถึงที่พักแล้ว วานชอบที่จะแบ่งสิ่งของที่เขาโปรดปรานให้กับผู้อื่น และเขาก็อยากเห็นสีหน้าของพวกเด็กๆ ตอนที่เห็นของกินมากมายเหลือเกิน วานมาถึงที่ทำงานและบ้านประมาณ2 ทุ่มและเดินลัดลานกว้างไปทางห้องโถง ในตอนที่เขาเข้าไปอนุบิสก็เฝ้ารออย่างอดทนเพื่อต้อนรับการกลับมาของเขา เธอยิ้มและพูดขึ้น ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะนายท่าน วานพยักหน้าให้และตอบกลับ ตอนนี้พวกเด็กๆทำอะไรอยู่งั้นหรือ อนุบิสเลิกคิ้วขึ้นหลังจากที่เห็นท่าทางเรื่อยๆของเขาขณะที่เธอตอบกลับไป พวกเขารอการกลับมาของนายท่านอยู่ที่ห้องอาหารค่ะ ในฐานะคนในฝูงของท่าน พวกเขาจะไม่ทานอะไรจนกว่านายท่านจะสั่ง หรือจนกว่าจะกลับมาถึงค่ะ พอนึกถึงภาพเด็กๆที่กำลังนั่งรอและเฝ้ารอเขาอย่างอดทน วานก็รู้สึกแปลกๆ แต่มันกลับไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดเหมือนที่ตัวเองคิดเอาไว้ เขาเดินไปข้างหน้าพร้อมกับวางฝ่ามือลงบนศีรษะของอนูบิสและลูบหูของเธอเล็กน้อยก่อนจะเอามือออก อนูบิสรู้สึกประหลาดใจกับการกระทำของเขา แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร วานก็พูดขึ้นมาก่อน เธอเองก็กำลังรอฉันอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ วานเดินผ่านเธอไปและร้องเรียกเมื่อเขาเดินผ่านไปจนถึงสุดทางแล้ว มาเถอะ ฉันไม่ชอบให้คนอื่นมารอหรอกนะ หลังจากได้พบกับซูบากิ ตอนนี้วานตัดสินใจได้แล้วว่าจะเผชิญหน้ากับปัญหาแบบตรงๆ ถ้าเขาต้องเป็นจ่าฝูงในบ้านหลังนี้ เขาก็จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดจนกว่าพวกเด็กๆจะพึ่งพาตัวเองได้ ถ้าอนูบิสจะเรียกเขาว่านายท่าน งั้นเขาก็จะทำตามบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อตอบรับความแน่วแน่ของเธอ หลังจากที่เขาเดินผ่านเธอไปสักพัก วานก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนภายในจิตใจบอกว่าค่าความภักดีของเธอเพิ่มขึ้นเป็น 91 แล้ว ซึ่งสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าให้กับเขา อย่างที่คาดเอาไว้เลย เมื่อวานก้าวเข้าสู่ห้องอาหาร พวกเด็กๆก็กำลังนั่งเป็นครึ่งวงกลมและเว้นที่ไว้ให้กับเขา เขาพึมพำกับตัวเองว่าน่าจะซื้อโต๊ะเตี้ยๆเอาไว้สักชุดหนึ่ง เพราะการนั่งบนพื้นอยู่ตลอดนั้นเป็นความรู้สึกที่แปลกอยู่บ้างหลังจากที่เขาได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์ของซึบากิ วานนั่งลงในตำแหน่งที่พวกเด็กๆเว้นไว้ให้โดยไม่พูดอะไร และรอให้อนูบิสมานั่งที่ด้านซ้ายมือของเขา เมื่อเห็นว่าเธอมานั่งอยู่ตรงด้านนอกวงกลมแล้ววานก็หันไปทางเด็กๆและกล่าวขึ้น ขยายวงหน่อยเว้นที่ให้อนูบิสด้วย พวกเขาจ้องมองวานตั้งแต่ที่เขาเข้ามาถึง และพอเขาเปิดปากพูด พวกเด็กๆก็รีบเว้นให้อนูบิสเข้ามานั่งลงในวงกลมด้วย วานมองไปที่อนูบิสและเธอเองก็สบสายตากับเขา ก่อนจะลุกขึ้นแล้วมานั่งลงข้างๆ เมื่อเธอนั่งลงแล้ววานก็พูดต่อ ตั้งแต่นี้ไปพวกเราจะทานอาหารด้วยกัน เว้นแต่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ อนูบิสเป็นเทพธิดาของพวกเธอ และแม้ว่าพวกเธอจะให้ความเคารพกับเธอมาก แต่ต่อไปก็ควรปฏิบัติกับเธอ เหมือนกับเป็นสมาชิกของครอบครัว ตราบใดที่ยังเห็นว่าฉันคือจ่าฝูงอยู่ พวกเธอก็จะต้องปฏิบัติตามกฎง่ายๆพวกนี้ เข้าใจไหม เสียงของเขาฟังดูหนักแน่นมาก และวานก็อยากให้เด็กๆรู้ว่าเขากำลังจริงจังแค่ไหน ราซุยเป็นคนแรกที่ตอบออกมาเสียงดัง ครับนายท่าน หลังจากนั้นเด็กคนอื่นๆก็ทวนคำพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียง วานพยักหน้าก่อนจะนำอาหารออกมาจากช่องเก็บของ หลังจากนั้นเขาก็ส่งมันให้อนูบิส และเธอก็เริ่มส่งต่อไปให้กับทุกคนในวงกลม วานคิดว่าการกระทำของเธอเหมือนกับผู้ที่เป็นมารดาจริงๆ และเขาก็อยากให้เธอใกล้ชิดกับพวกเด็กๆให้มากกว่านี้ ใบหน้าที่โศกเศร้าของเธอที่เขาเห็นตอนก่อนหน้าที่จะออกไปข้างนอกนั้นทำให้เขารู้สึกแย่มาก วานยังคงนำอาหารออกมาเรื่อยๆ และแต่ละอย่างก็ยิ่งทำให้พวกเด็กๆมีสีหน้าประหลาดใจมากขึ้น ในสายตาของพวกเขามันราวกับว่าวานกำลังเสกอาหารออกมาจากอากาศ และทำให้ความคิดต่อต้านต่างๆที่เคยมีนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว เด็กแต่ละคนค่อยๆรับอาหารจากอนูบิสที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข เมื่อทุกคนมีอาหารมาวางอยู่ด้านหน้าครบแล้ว วานก็ตระหนักว่าเขาลืมซื้อเครื่องดื่มไปซะสนิทเลย เมื่อเห็นท่าทางคาดหวังของพวกเด็กๆ เขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังปล่อยไก่ตัวโต ก่อนที่อนูบิสจะชิงพูดขึ้นมาก่อน ตอนนี้ทุกคนก็ได้อาหารกันครบแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมน้ำชามาให้ พวกเธอคุยเป็นเพื่อนนายท่านไปก่อนและรอจนกว่าฉันจะกลับมา เข้าใจไหม เด็กๆพยักหน้าหลังจากที่ได้ยินคำพูดของอนูบิส และเธอก็โค้งไปทางวานที่กำลังงงๆ ก่อนจะมุ่งหน้าเข้าไปในครัว วานพบว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ให้ความสนใจกับอนูบิส แต่เธอเองก็กำลังพิจารณาความคิดและการกระทำของเขาอยู่เช่นกัน ตอนที่เห็นว่าเขาไม่ได้เตรียมเครื่องดื่ม เธอจึงรีบเข้ามาช่วย และดึงความสนใจออกไปจากเขา จากนั้นเธอก็ขอตัวออกไปเพื่อช่วยกลบเกลื่อนความผิดพลาด และยังเปิดโอกาสให้เด็กๆได้พูดคุยกับเขาอย่างเปิดเผย วานหัวเราะให้กับความน่าประหลาดใจในการรับรู้และปรับตัวของเทพธิดาองค์นี้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกมนุษย์มาแล้วกว่า 300 ปี เขาเริ่มคุยเล่นกับพวกเด็กๆ ขณะที่พวกเขาเองก็ดูเหมือนจะยินดีที่ได้รับโอกาสแบบนี้เช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะยังพูดแบบเกรงๆ แต่วานก็เห็นว่าเด็กๆกำลังพยายามทำตามสิ่งที่ทั้งเขาและอนูบิสคาดหวังเอาไว้ เขาตระหนักว่าพวกเด็กๆนั้นเป็นเหมือนกับตัวเองในอดีต ที่มักพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นที่ห่วงใย นั่นทำให้วานรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และยังสาบานในใจว่าจะทำตามสิ่งที่พวกเด็กๆคาดหวังเอาไว้ให้ได้เช่นกัน พวกที่ดูจะมีปัญหาอยู่บ้างก็คือพวกเด็กสาวที่ชื่อมาอาดและนานู ซึ่งนั่งอยู่ห่างจากตำแหน่งของเขาไปมากที่สุด วานรู้สึกผิดทุกครั้งที่เห็นพวกเธอเพราะมันทำให้เขานึกถึงตอนที่ยิงลูกศรออกไป เพราะรู้ว่าไม่อาจจะขอโทษพวกเธอออกไปได้ เขาจึงสัญญากับตัวเองว่าจะดูแลพวกเธอเป็นอย่างดี ผ่านไปไม่กี่นาทีอนูบิสก็กลับมาพร้อมกับถาดใส่ถ้วยเปล่าและกาน้ำชาขนาดใหญ่ เธอเดินกลับมายังที่นั่งถัดจากวานและเทน้ำชาลงในถ้วยแต่ละใบ ก่อนจะส่งมันให้กับพวกเด็กๆ เมื่อได้รับถ้วยกันครบแล้วทั้งกลุ่มก็มองไปที่วานด้วยสายตาคาดหวัง พอเห็นสีหน้าเหล่านั้นเขาก็ยิ้มยิ้มก่อนจะฉีกเนื้อไก่ออกมาและชูขึ้น เขาไม่ได้หิวอะไรมากนักเนื่องจากไปชิมอาหารมาตลอดทั้งวันแล้ว แต่เขาก็พร้อมที่จะกินต่ออีกนิดหน่อยก่อนที่จะพูดขึ้น ทานข้าวกันเถอะ ทันทีที่พูดจบเขาก็กัดเข้าไปที่เนื้อกรุบกรอบและเฝ้ามองเด็กๆทานอาหารของตนเองอย่างสุภาพ เมื่อได้เห็นท่าทางของพวกเขาวานก็รู้สึกเขินเล็กน้อย เพราะเขาหยิบอาหารขึ้นมาด้วยมือเปล่าก่อนที่จะกัดมันอย่างหนำใจ เขาไม่คิดเลยว่าเด็กน้อยพวกนี้จะได้รับการฝึกรับประทานอาหารมาเป็นอย่างดี เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากทางซ้าย จึงมองไปทางอนูบิสที่มองเขาพร้อมรอยยิ้ม ขณะค่อยๆทานอาหารในจานของตนเองอย่างช้าๆ วานรู้สึกเขินมากหลังจากเห็นวิธีการกินของเธอ แล้วก็เข้าใจในทันทีว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารของพวกเด็กๆนั้นมาจากใคร หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ววานก็ให้พวกเด็กๆยืดเส้นยืดสาย ก่อนจะบอกให้พวกเขาเตรียมตัวไปอาบน้ำ เขาเดินออกไปข้างหน้าและเริ่มออกกำลังกายขณะที่พวกเด็กๆดูเหมือนจะชอบท่าทางที่เขาใช้และเลียนแบบพวกมันพร้อมรอยยิ้มและหางที่แกว่งไปมา เมื่อทุกคนออกกำลังกายเพื่อย่อยอาหารกันเสร็จแล้ววานก็บอกให้พวกสาวๆไปอาบน้ำและให้เด็กชายรอไปก่อน ทุกคนมองมาทางเขาราวกับเป็นสัตว์ประหลาด ดังนั้นวานจึงมองไปทางอนูบิสจนเธอต้องอธิบายให้เขาฟัง เพราะว่าทุกคนยังเป็นเด็กอยู่และทางใต้แทบจะไม่มีห้องอาบน้ำอยู่เลย ปกติแล้วพวกเด็กๆจะช่วยอาบน้ำให้กันด้วยถังน้ำกับผ้าชุบน้ำหมาดๆค่ะ วานตระหนักว่าความคิดของเขานั้นต่างไปจากเดิมเล็กน้อย แม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้เขาจะไม่ได้กังวลเรื่องการอาบน้ำกับเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่นัก แต่เขาก็เริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้น และพยายามแยกชายหญิงออกจากกัน ขณะที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิด อนูบิสก็พูดออกมาจากด้านข้าง อ่างอาบน้ำของที่นี่ใหญ่พอที่ทุกคนจะอาบน้ำพร้อมกันได้ ท่านไม่ควรคิดมากและเข้าไปอาบน้ำพร้อมกันเลยนะคะ หากท่านปฏิบัติเหมือนกับพวกเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเด็กๆ ก็อาจจะเข้าใจเรื่องลำดับชั้นผิดแผกไปจากปกติ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เบามากและวานก็พบว่าพวกเด็กๆกำลังพยายามเพิกเฉยต่อสิ่งที่เธอกำลังพูดอยู่ เนื่องจากมีประสาทการได้ยินที่แหลมคม วานจึงรู้ว่าพวกเขาจะต้องได้ยินแน่นอนหากตั้งใจฟัง วานตระหนักว่าตนเองอาจมองข้ามความสัมพันธ์แบบลำดับชั้นนี้มากเกินไปหน่อย เขาหันไปหาเด็กๆก่อนจะเลิกคิดมาก ก็ได้พวกเราจะเข้าไปพร้อมกัน ได้อาบน้ำด้วยกันแล้วก็ต้องอาบให้สะอาดด้วยล่ะ พอพูดจบวานก็เดินไปทางห้องอาบน้ำและเริ่มถอดเสื้อผ้าออก เขาพบว่าพวกเด็กๆจะตามเขาเข้ามา แต่ตราบใดที่เขายังจำได้ว่าตัวเองเป็นจ่าฝูง เขาก็จะสามารถสงบทั้งกายและใจได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ที่จริงวานก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องถูกเห็นอยู่แล้ว และเริ่มตระหนักว่าไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องมากังวลเรื่องที่เห็นหรือถูกเห็นเลย ยังไงซะตามที่อนูบิสบอก และจากบทเรียนของริเวเรีย พวกเขาก็ยังถือว่าเป็นเด็กอยู่ และการอาบน้ำกับเด็กๆนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ทว่าปัญหาของจริงนั้นได้โผล่ออกมาหลังจากที่วานถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้ว และกำลังเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ นอกจากพวกเด็กๆ อนูบิสเองก็เข้ามาและเริ่มถอดเสื้อผ้าด้วยท่าทางเรื่อยๆ เหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แม้ปกติแล้ววานจะไม่สนใจเรื่องการอาบน้ำกับผู้หญิง แต่การพูดคุยกับอนูบิสในวันนี้ได้ทิ้งบางอย่างเอาไว้ในจิตใจของเขา วานพบว่าเรือนร่างของเธอนั้นช่างดูต่างไปจากหญิงสาวคนอื่นๆเหลือเกิน ผิวสีน้ำตาลมะกอกของเธอดูมีประกายสีทองเล็กน้อยเมื่อมันสะท้อนกับแสง เธอมีร่างกายที่ผอมเพรียวและแทบจะไม่มีไขมันส่วนเกินเลย วานยังเห็นกล้ามเนื้อบนร่างกายขณะที่เธอเคลื่อนไหวไปมาได้อย่างชัดเจน นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งที่วานได้เห็นหญิงสาวถอดเสื้อผ้าให้ดูแบบทีละชิ้น เสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เธอถอดออกมานั้นยิ่งไปเพิ่มความเครียดเขม็งในร่างกายของเขาขึ้นทีละนิด ในที่สุดอนูบิสก็เปลื้องผ้าออกจนหมดและหันไปหาวานที่ยืนอยู่หน้าห้องอาบน้ำ ในจังหวะที่เธอหันมาวานก็เห็นร่างของเธอได้ชัดเต็มสองตา ขณะที่เธอเองก็กำลังทำเช่นเดียวกัน ดวงตาของทั้งคู่นั้นต่างเบิกกว้างไปกับสิ่งที่เห็น วานพอบอกได้ว่าอนูบิสมีความสูงประมาณ 166 เซนติเมตร และเขายังพบว่าทุกซอกทุกมุมบนร่างกายของเธอนั้นแทบจะไร้ที่ติ เธอมีหน้าอกขนาดปานกลางน่าจะประมาณ 82 เซนติเมตร ส่วนโค้งเว้าที่เอวของเธอนั้นกว้างประมาณ 58 เซนติเมตร ซึ่งต่างดูสมส่วนโดยเฉพาะเมื่อเอาไปประกบกับส่วนล่างที่มีขนาด 84 เซนติเมตร เป็นการปิดท้าย สิ่งที่ทำให้วานประหลาดใจที่สุดก็คือ การที่อนูบิสนั้นไม่มีเส้นขนบนร่างกายส่วนอื่นเลยนอกไปจากเส้นผม ขนที่หู ขนคิ้ว และขนหาง ขณะที่วานกำลังมองร่างกายของเธออย่างสนใจ อนูบิสเองก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงบริเวณเอวของเขามาก แม้จะเข้าใจว่าวานอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้ว แต่เธอก็คิดว่าร่างกายของเขาน่าจะมีส่วนที่ยังเป็นเด็กอยู่บ้าง ทว่าต่อไปเธอคงต้องเปลี่ยนความคิดแล้วหลังจากที่ได้เห็นร่างกายที่เป็นผู้ใหญ่มากๆของเขา แม้ว่าเธอจะมีประสบการณ์กับเทพองค์อื่นบนสวรรค์มาบ้าง แต่อนูบิสก็ไม่เคยเห็นอะไรที่เทียบกับวานได้เลย เพราะเกียรติและศักดิ์ศรีทำให้เธอต้องหลีกเลี่ยงสัมพันธ์ต่างๆกับมนุษย์เพศชาย แต่วานกลับทำให้หัวใจของเธอเริ่มเต้นเร็วขึ้นแบบไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง ทันใดนั้นวานก็ถามออกมาแบบแกล้งโง่ เธอจะเข้ามาอาบน้ำด้วยกันงั้นหรือ อนูบิสได้สติกลับมาและสบตากับวานก่อนจะตอบ ท่านคือนายท่านของฉัน หากท่านเข้ามาอาบน้ำกับพวกเด็กๆ แน่นอนว่าฉันจะต้องเข้าไปด้วยอยู่แล้ว ถ้าฉันเข้ามาอาบน้ำทีหลัง มันก็อาจจะทำให้เรื่องลำดับชั้นวุ่นวายกว่าเดิม อนุบิสกล่าวออกมาอย่างช้าๆ แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อยหลังจากตระหนักถึงสถานการณ์ในตอนนี้ วานดูเหมือนว่าจะยอมรับคำอธิบายของเธอ ขณะที่เขาหันไปทางห้องอาบน้ำซึ่งเด็กๆกำลังช่วยทำความสะอาดให้กันอยู่ เอาล่ะไปกันเถอะ แม้ว่าวานจะพยายามพูดด้วยความมั่นใจ แต่เสียงของเขาก็เริ่มเบาลงในช่วงท้ายๆ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและเดินไปทางห้องอาบน้ำท่ามกลางสายตาของเด็กๆทั้ง7คน อีกครู่หนึ่งอนุบิสก็เดินเข้ามานั่งลงทางด้านซ้ายของเขาพร้อมกับพูดขึ้น ฉันจะขัดหลังให้นะคะนายท่าน วานคิดว่าเขาเริ่มจะชินกับวิธีเรียกแบบนี้แล้ว แต่คราวนี้ดูเหมือนมันจะมีพลังทำลายสูงมากกว่าเดิมอยู่หลายเท่า เขาอึ้งไปชั่วขณะก่อนที่จะรู้สึกถึงฟองน้ำขัดตัวอุ่นๆมาสัมผัสที่ไหล่ อนุบิสเริ่มขัดแผ่นหลังให้เขาขณะที่วานได้แต่ปล่อยให้เธอทำตามใจชอบ เขาพบว่าแม้แต่พวกเด็กๆเองก็มองมาทางนี้เป็นระยะระยะ และวานรู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ให้ได้ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อสงบจิตใจ ขณะที่เพลิดเพลินไปกับความสบายจากน้ำและบรรยากาศแสนอบอุ่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ